สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ตอนนี้5 ทุ่มแล้วนอนกันหรือยังคะ5 ทุ่มแล้วนะคะ เคอร์ฟิวเข้าบ้านยังเอ่ย สวัสดีค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ พี่คิมพิมพ์แป๊บหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มีใครนอนบ้างแล้วคะ สวัสดีค่ะทุกคน นอนกันไปหรือยังคะ5 ทุ่มแล้วนะคะ5 ทุ่มแล้ว ถึงบ้านกันทุกคนแน่ๆแล้วนะคะ เพราะว่าเราเคอร์ฟิว4 ทุ่มนะคะ คิมมั่นใจว่าทุกคนน่ะเข้าบ้านแล้วนะคะ ก็วันนี้ทุกคนก็รู้มติครม.ไปแล้วเนาะ วันนี้มาไลฟ์เฉพาะกิจค่ะ ว่าปัญหามีอยู่3อย่าง ทุกคนคิดว่าปัญหามันมีกี่แบบคะ มี3แบบนะคะพี่คิมเฉลยไปแล้วเนาะ ปัญหามี3แบบนะคะ ก็สืบเนื่องมานะคะ จากว่าเราได้รู้ผลมตินะครม.นะคะ ประกาศก็คือว่าจะมีเคอร์ฟิวต่อไปอีก1เดือนนะคะ ก็ตอนแรกเราก็แบบหัวใจเอาว่าง่ายๆ เราก็ใจลุ้นเนาะ ตุ้มๆต่อมๆว่าเดี๋ยวเราจะได้แบบเจอเพื่อนหรืออะไรแล้วเนาะ จะ30 เมษาแล้วเราจะได้แบบผ่อนคลาย เราจะได้เจอเพื่อนละอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่พอแบบว่ามติครม.บอกโหต่อเคอร์ฟิวอีก3เดือนนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ขอโทษ จะมีต่อเคอร์ฟิวอีก1เดือนใช่ไหมคะ ก็ถึง4ทุ่มถึงตีสี่อีก1เดือนนะคะ แล้วก็ จะอะไรนะคะ มีเคอร์ฟิวไปอีก1เดือนจนถึง31พฤษภาเนาะ โอเคแบบ อาจจะมืดแล้วงงๆนิดนึงนะคะ ก็คือว่าจะต่อเคอร์ฟิวนะคะ ก็คือตีสี่ถึง4ทุ่มนะคะ ไปถึง31พฤษภาไป1เดือน แล้วกฎทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิม แต่เดี๋ยวก็จะมีแบบ มีผ่อนคลายบางธุรกิจนะคะ ลดหย่อนยืดหยุ่นให้กับบางธุรกิจ อย่างเช่นร้านอาหารอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะ มีผ่อนปลนให้บ้าง แต่ว่าจะมีการป้องกันนะคะ ก็เดี๋ยวนั่งระยะห่าง มีที่แบบล้อมกรอบในการกิน นั่งกันแบบว่าให้ทะแยงมุมไม่เจอกัน หรือว่าเวลาจะแบบไปห้างไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องมีการจองคิวเพื่อไม่ให้แบบมันหนาแน่นนะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นเรื่องกฎต่างๆที่กำลังจะตามมา เราก็รอดูฟังข่าวเนาะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งก็คือว่าอันนึงที่ว่าพี่คิดมาพูดเรื่องเกี่ยวกับว่าปัญหา เพราะว่าเราบางทีอ่ะเราคิดว่าเดี๋ยวแบบ30 เมษาแล้วว้าว เราก็จะแบบว่าเฮ้ยโอเคแบบเราได้แบบถ้าพูดง่ายๆมันก็จะแบบโอเคได้ออกไปข้างนอกบ้างนะคะ เพราะว่าอยู่บ้านมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่พอแบบว่าต้องต่ออีก1เดือนมันก็ถามใจลึกๆอ่ะ พี่คิมอ่ะคิดว่ามันก็ห่อเหี่ยวนะใช่ปะเป็นไหมอ่ะมันก็แบบแอบน้อยนิดนึงโหนึกว่าจะได้ไปเจอเพื่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนึกว่าจะได้นัดเจอกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยโอ้ก็แบบไม่ได้เจอเนาะคือถามว่าจริงๆอ่ะโหนีดมากอะไรอย่างเงี้ยไหมก็ไม่หรอกแต่มันก็รู้สึกว่า มันเป็นแบบ มันไม่ปกติมาพักหนึ่งแล้วว่าเดือนหนึ่งแล้วเราก็มีเฝ้าว่าเดี๋ยว1เดือนเนาะเดี๋ยวมันก็จะคงโอเคอะไรอย่างเงี้ย30 เมษายนเนาะคงจะได้แต่พอมันแบบไม่ได้ต้องต่ออีกอ่ะคือ เราก็เข้าใจนะว่าโอเค เรื่องสุขภาพเรื่องสาธารณสุขอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่เราก็ยินดีนะคะทำตามกฎนะคะปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็รู้สึกอ๋อนิดนึงโอ้ยอีกแล้วเหรออีกต่ออีกเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะแต่ทีเนี้ยมันก็เลยมานั่งทึกถึงว่า คือสำหรับตัวเองนะคะสำหรับตัวคิมนะคะมันก็รู้สึกว่าโอ๊ยมันก็เป็นแบบมันก็เป็นปัญหาอันนึงเนาะอะไรอย่างเงี้ยที่เราคิดนะคะแต่ สิ่งที่รู้สึกก็คือว่าพอรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาปุ๊บพี่คิมอะก็ปิ๊งไอเดียคิดขึ้นมาได้ว่าพี่คิมอะเคยฟังมานะคะแล้วก็เคยอ่านหนังสือมานะคะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเขาถามว่าปัญหาน่ะมีกี่แบบนะคะปัญหาไทยซิปัญหาเรามีกี่แบบคะ ทายไม่ได้ไหมเอ่ยนะคะยังไม่มีใครแบบว่า อาจจะไปอาบน้ำแต่งตัวเตรียมนอน <laughs> นะคะก็คือง่ายๆเลยสรุปสั้นๆเนาะวันนี้เรามาไลฟ์เฉพาะกิจนะคะก็มาพูดถึงปัญหามีอยู่3แบบนะคะทุกคนปัญหามีอยู่3แบบค่ะนะคะ3แบบคืออะไร 1 ปัญหาที่แก้ไม่ได้ แก้ไม่ได้เลยนะคะก็คือ เขาเรียกว่าแก้ไม่ได้คือในมือเราหรือศักยภาพหรือไม่ได้ว่าเราไม่เก่งนะแต่บางทีมันเกินเรื่องที่เราจะแก้ได้อย่างเช่นหุ้นทั่วโลกตกอย่างเงี้ยแก้ได้ไหมคือเราก็แก้ไม่ได้ใช่ไหมคะ ทำพูดจาแบบนี้ไม่โอเคเลยอย่างเงี้ยเราแก้ได้ไหมแก้ไม่ได้หรือไวรัส ไม่ควรแบบมาแบบนี้เลยเราแก้ได้ไหมก็แก้ไม่ได้ หรือเราบอกว่าเอ้ยฉีดไอ้วัคซีนทดลองไวรัสอ่ะ เร่งในเนี่ยเร็วๆได้ไหมไม่ต้องทดลองในสัตว์เลยทดลองในคนเลยได้ไหมมันจะได้เร็วอย่างเงี้ยเราแก้ได้ไหมมันก็แก้ไม่ได้อันเนี้ยเรียกว่าปัญหาแบบที่หนึ่งคือเราแก้ไม่ได้ เกินขอบเขตเราหรือเรายังไม่ได้นะคะ อันที่สองปัญหาที่แก้ได้ นะคะปัญหาที่แก้ได้แต่อะไรคะ ยังไม่ต้องทำตอนนี้ นะคะยังแก้ได้แต่ยังไม่ต้องทำตอนนี้นะคะอันที่สาม ปัญหาที่แก้ได้แล้วทำไมคะ ทำตอนนี้แก้ได้ตอนนี้เลย นะคะอันเนี้ยคือมี3อย่างนะคะทำไมต้องพูดถึงปัญหาทั้ง3อย่างก็เพราะว่าบางครั้งเราอะค่ะคือการแก้ปัญหาต้องบอกก่อนนะคะการแก้ปัญหาคือใช้พลังงานนะใช้พลังเรานะไม่ว่าจะใช้พลังสมองการคิดนะคะการแก้ปัญหาต่างๆใช้เรื่องอารมณ์เป็นเรื่องอารมณ์เพราะบางทีมันเป็นเรื่องที่ปี๊ดมากเราอารมณ์เสียหงุดหงิดนะคะไม่พอใจโมโหมันคือ มันใช้พลังเรื่องอารมณ์ของเรานะคะพลังกายมีไหมมีไปยกของหนักๆแบกของอย่างเงี้ย คือแบบใช้แรงกายอย่างเงี้ยเนี่ยคือใช้พลังทั้งหมดเลยของเรานะคะฉะนั้นพลังเราอ่ะมีจำกัดไหมคะทุกคน พลังของเรามีจำกัดนะฉะนั้นเราต้องใช้สอยอย่างถูกที่นะคะก็คือว่าเวลาจะไปแก้ปัญหาอะไรเราต้องใช้ energy เราหรือพลังเราในการแก้นะคะไม่ว่าจะใช้สมองในการคิดอารมณ์จิตใจร่างกายไปใช้ในการแก้ฉะนั้นเราต้องเลือกแก้ปัญหาค่ะให้ถูกจุดเพื่อเราอะค่ะจะได้ไม่เอาสมองเอาร่างกายเอาแรงกายเอาพลังงานของเราไปใช้แบบผิดที่นะคะบางคนก็บอกโอ้ยพี่ผมอะพลังเหลือล้นพลังเยอะยังไงก็ได้ไม่จริงนะคะเพราะว่าคุณต้องสร้างพลังของคุณมาแล้วคุณก็ต้องแบบมีพลังพอในการแก้ฉะนั้นคุณมีพลังเยอะก็ถูกอาจจะมีเยอะสร้างได้ตลอดต่อเนื่องพลังล้นเหลือเป็นฐานอัลคาไลน์พลังล้นเหลือเหลือเฟือก็ได้นะคะมนุษย์มหัศจรรย์ก็ได้แต่ก็ดีกว่าไหมที่คุณใช้พลังที่คุณมีเยอะๆนะไปแก้ปัญหาที่มันแก้ได้แล้วมัน effective แล้วมันได้ผลลัพธ์อะดีกว่าปะดีกว่าคุณใช้พลัง120ของคุณไปแก้ปัญหาที่แก้ไม่ได้มันก็แก้ไม่ได้อยู่ดีหรือมันต้องแก้มาใช้นานเวลานานนานนานมากสู้คุณเอาพลังคุณอะ120เดซิเบลได้เมกะเฮิรตซ์ของคุณนะคะ120กำลังคุณไปแก้ปัญหาที่แก้ได้และต้องการแก้เดี๋ยวนี้ก่อนดีไหมเพราะมันแก้ได้ปุ๊บมันก็จะเห็นผลในทันทีเลยเกิดผลลัพธ์เลยคุณก็จะได้ประสิทธิภาพประสิทธิผลได้กำลังใจได้ความแบบชุ่มชื่นหัวใจว่าเราแก้ปัญหาแล้วมันแก้ได้ได้ผลลัพธ์อย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่ามีกำลังใจขึ้นใช้พลังให้ถูกจุดถูกเวลาถูกที่มันก็จะได้ผลลัพธ์ขึ้นนะคะฉะนั้นสิ่งที่พี่คิมจากมาฝากคืนนี้ไลฟ์เฉพาะคือกี่คืนนี้ในเวลา 5 ทุ่มแล้วเนี่ยค่ะก็คือว่าจะบอกว่าเราพยายามอะค่ะไม่ว่าเจอเรื่องอะไรอะค่ะเราแบ่งปัญหาออกเป็น3ด้านนะคะอันแรกที่คิมยกตัวอย่างก็คือปัญหาที่แบบเราแก้ไม่ได้เลยนะคะฉะนั้นพลังที่เรามีอยู่อย่าเพิ่งไปแก้เรื่องนี้เพราะมันเกินความสามารถเกิน limit ของเราอะค่ะที่จะแบบไปแก้ทำให้พูดดีๆไปแก้ให้คนแบบเปลี่ยนกฎกติกาของสาธารณสุขของ เกี่ยวกับเรื่องการ ใช้วัคซีนว่าไม่ต้องฉีดในสัตว์ก่อนไม่ทดลองในสัตว์ไปทดลองในคนเลยอย่างเงี้ยไปเปลี่ยนกฎกติกาของ WHO อย่างเงี้ยก็อย่าพึ่งนะคะไปใช้อย่าพึ่งไปใช้ตรงนั้นนะคะเพราะมันเกินที่แบบ limit ของเรานะคะฉะนั้นสิ่งที่แบบแนะนำก็คือว่าก็เรามาแก้ไอ้ปัญหาข้อที่2คือปัญหาที่แก้ได้นะคะแต่ว่ามันอาจจะยังไม่จำเป็นตอนนี้นะคะคือตอนนี้อย่าเพิ่งไปแก้ก็ได้เพราะว่ามันรอได้นะคะยังไม่เร่งด่วนนะคะอย่างเช่นอะไรอย่างเช่นถ้าสมมติว่า ปัญหาที่เรามีอย่างเช่นสมมติเป็นปัญหาของ ลูกค้านะคะลูกค้า complain มานะคะว่าเนี่ยสินค้าราคาแพงไปนะแพงกว่าคู่แข่งในตลาดนะนู่นนี่นั่นเนี่ยเราไม่มีของแถมเลยนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นนะเราก็อาจจะแบบ ถามว่าเราแพงไปไหมเราแพงแต่ว่าเราก็รู้ว่าเรายังไม่เราซื้อมาในราคาที่แพงหรือเราไม่สามารถมีของแถมได้เพราะว่าเราตอนเนี้ยต้นทุนมันค่อนข้างแพงเราก็ยังไม่สามารถ ให้ของแถมลูกค้าได้อ่ะอันเนี้ยปัญหาเราแก้ได้ไหมเราแก้ได้ค่ะแต่ขอแบบเวลานิดนึงได้ไหมเพราะเราไปแบบไปหาเงินมา support หน่อยหรือไปหาโปรโมชั่นหรือไปหาของพรีเมียมที่ราคาที่เรารับได้มาแจกลูกค้าได้ไหมอันเนี้ยเราก็รอได้นะคะหรือว่าเราจะเป็นแบบปัญหาที่แบบเฮ้ยเราแก้ได้ใส่แมสอย่างเงี้ยได้ไหมตอนนี้แบบเราเป็นแมสที่เป็นอะไรคะแมสที่เป็นแบบ เป็นแบบของทางการแพทย์อย่างเงี้ย ถามว่าซื้อได้ไหมซื้อได้แต่มันราคาแพงมากถ้าจะไปซื้อต้องแบบไปต่อคิวยาวๆอย่างเงี้ยเราทีนี้เราแก้ได้ไหมเราแก้ได้แต่ว่ามันจะเป็นตอนนี้ไหมไม่จำเป็นนี่นาเราไม่ต้องใช้ของทางการแพทย์ก็ได้เพราะเราไม่ได้ป่วยนะคะเราใช้หน้ากากผ้าแทนได้ไหมแทนได้ฉะนั้นเราก็ไม่ต้องแบบรีบไปแก้ในตอนนั้นไม่ต้องโอ้โหค้นคว้าไปซื้อมาไปอะไรอย่างเงี้ยไปแย่งชิงกับเขามานะคะก็เป็นอันที่2คือปัญหาที่แก้ได้แต่ยังไม่ต้องรีบทำตอนนี้นะคะอันที่3อันนี้ที่สำคัญคือปัญหาที่แก้ได้และควรทำตอนนี้ ขีดเส้นใต้ไว้นะคะพี่คิมบอกว่าควรทำตอนนี้หมายความว่าถ้าไม่ได้ทำมันจะเสียเวลาไม่ได้ทำมันจะเสียโอกาสไม่ได้ทำมันจะแบบ ไม่ถูกต้องหรือมันเดือดร้อนทีหลังฉะนั้นเราต้องรีบแก้นะเรารีบทำทันทีตอนนี้นะคะอย่างเช่นยกตัวอย่างเรามีลูกค้าแล้วลูกเมื่อกี้ไอ้เคสที่2คือลูกค้ามาเรียกร้องขอพรีเมียมนู่นนี่ขอของแถมเราก็บอกโอ้ยังไม่ต้องรีบรอไว้ก่อนแต่ถ้าอันที่3คือลูกค้าซื้อของเราแล้วลูกค้า complain มาหรือตอบว่ามาว่าเนี่ยได้รับของไม่ตรงกับสเปคที่สั่งมาหรือของที่สั่งมาคือเอาไปกินแล้วมันแบบไม่ดีมันเสียมันไม่โอเคเลยอย่างเงี้ยอันเนี้ยเป็นเรื่องที่เราแก้ได้ถูกป่ะเป็นสินค้าของเราแล้วเร่งด่วนไหมเร่งด่วนเราต้องแก้ตอนนี้เราจะเลื่อนไปบอกไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวไปแก้ไปหาวิธีต่อแก้ให้ลูกค้าไม่ได้พอเราเห็นลูกค้าทักมาเราต้องรีบตอบรีบแก้ขอเอาสิ่งของใหม่ต้องขอโทษลูกค้าก่อนเลยในความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะคะไม่ว่าเราส่งสินค้าผิดหรือของที่ส่งให้ลูกค้ามันบูดมันเสียอย่างเงี้ยเราต้องรีบขอโทษลูกค้าเลยเป็นสิ่งที่เราต้องทำทันทีนะคะแล้วก็ต้องอะไรคะรีบเอาของไปเปลี่ยนให้ลูกค้าเอาสิ่งที่ถูกต้องไปลูกค้านะคะรีเช็คว่าอะไรที่ไม่ถูกต้องแล้วเราก็รีบไปเอาของที่แบบว่าถูกต้องรีบไปคืนให้กับลูกค้าทันทีเลยอย่างเงี้ยนะคะเป็นสิ่งที่แบบเป็นปัญหาที่เราต้องรีบนะคะรีบแก้ไขให้กับลูกค้าอย่างนี้เป็นต้นนะคะฉะนั้นทุกคนเห็นไหมคะทั้งหมดเนี่ยค่ะมันก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นทั้ง3แบบนั้นเราจงใช้พลังของเราความคิดของเราสมองของเราสติปัญญาของเราพลังกายพลังใจพลังอารมณ์ของเราไปคิดในแก้ปัญหาทั้ง3อย่างให้ครบนะคะให้ถูกต้องนะคะแล้วก็จัดสรรเวลานะคะอะไรที่เร่งด่วนทำก่อนนะคะจำเป็นทำก่อนนะคะเขาถึงบอกว่าอะไรคะคือแบบว่า เราต้องเลือกสรรให้ถูกเพราะทุกๆวันนะคะพี่คิมมาเชื่อว่าทุกคนมีปัญหาไม่มีใครไม่มีปัญหาแม้กระทั่งนอนอยู่เฉยๆยังต้องมีปัญหาเลยค่ะเป็นปัญหาเพราะว่านอนเยอะเกินแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะฉะนั้นทุกๆวันเรามีปัญหาแน่นอนไม่ว่าปัญหามันจะเล็กมันจะใหญ่นะคะพยายามมีสติแล้วคิดว่าปัญหามันแบ่งออกเป็น3อันอย่าเพิ่งไปหงุดหงิดอย่าเพิ่งไปอารมณ์เสียอย่าเพิ่งไปเสียพลังกับปัญหานะคะบางทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเรื่องนี้มันก็แก้ไม่ได้แก้ไม่ได้เราสึกหงุดหงิดจับตัวเองให้ทันมีสติแล้วเราดูซิว่ามัน3 3 ปัญหาที่พี่คิมบอกไหมคือเป็นปัญหาที่เราแก้ไม่ได้เลยอันเนี้ยเก็บเอาไว้ก่อนเลยค่ะเก็บไว้ลิ้นชักไกลๆเลยค่ะลิ้นชักลึกๆสุดเลยนะคะอย่าที่เราบางทีเรามีสติเราจะไปรู้สึกว่าเฮ้ยเราอ่ะจะต้องมานั่งคิดแก้ปัญหาเนี่ยแก้ไม่ได้เรื่องนี้ก็ไม่ได้หงุดหงิดเนี่ยเราดูนะคะเราดูซิว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นปัญหาข้อที่1ก็ได้คือปัญหาที่เราแก้ไม่ได้เลยนะคะแล้วเราจะเสียเวลาไปหงุดหงิดกับมันทำไมเราก็ตัดมันออกไปนะคะเพราะเราเก็บไว้ลิ้นชักลึกสุดเลยนะคะเพราะเป็นปัญหาที่ uncontrol หรือว่าเราแก้ไม่ได้เลยนะคะหรือยากมากที่เราจะแก้ได้ไม่ได้ทำจำเป็นตอนนี้ฉะนั้นเราเก็บไว้ก่อนนะคะอันที่2คือปัญหาที่เราแก้ได้แต่ยังไม่จำเป็นที่จะทำตอนนี้เราก็เก็บไว้เป็นลิ้นชักต่อมานะคะอันที่3อันสุดท้ายสำคัญมากคือปัญหาที่เราแก้ได้อยู่ในมือเราอยู่ในความคิดของเราอยู่ในอำนาจหน้าที่ของเราและเป็นปัญหาที่เร่งด่วนเราทำได้ขอให้ทำเลยนะคะเพราะว่ามันจะมีผลดีกับเรานะคะเราจะเกิดประโยชน์ถึงสุดที่กับเราฉะนั้นใช้พลังของเราอะค่ะไปแก้ปัญหาที่แก้ได้และต้องแก้ทันทีแก้ด่วนอยู่ในอำนาจของเราเราอยู่ในอำนาจในการแก้ปัญหานี้ได้เรามีศักยภาพในการแก้นะคะเรามีบทบาทมีหน้าที่เต็มที่ในการแก้ปัญหานี้เราจงทำเรื่องนี้นะคะอันที่2ก็ไปทำปัญหาที่เราแก้ได้ค่ะแต่เมื่อกี้ที่เราบอกว่ารอไว้ก่อนตอนนี้เรามีพลังงานเหลือแล้วเราก็มาแก้เรื่องนี้นะคะฉะนั้นแนะนำให้ทำ2ปัญหาก่อนคือปัญหาที่เราแก้ได้นะคะไม่ว่าจะแบบทันทีหรือว่ารอไว้ก่อนนะคะ จากนี้ไปนะคะทุกคนอย่างหงุดหงิด หัวเสียนะคะกับปัญหาที่เราแก้ไม่ได้หรือปัญหาที่ uncontrol มีสติแล้วจับให้ได้ค่ะว่าไอ้ที่เราหงุดหงิดหัวเสียอารมณ์เสียอยู่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดอ่ะเป็นปัญหาในระดับไหนที่เมื่อกี้พี่คิมแนะนำไปแล้วเราจะได้ใช้พลังงานให้ถูกจุดให้ใช้พลังงานคุ้มค่ากับที่เราใช้ในการแก้ปัญหานะคะ ก็สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามานะคะก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะที่แบบว่ามาเจอกันทุกๆคนนะคะในตอนที่5 ทุ่มกว่าแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ๋อสวัสดีค่ะ อยู่ที่ร้านแจ้งวัฒนะ43ค่ะจำได้ค่ะสวัสดีค่ะพี่จุกค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะพี่จุกนะคะขออนุญาตไปก่อนนะคะเมื่อกี้พี่คิมมาไลฟ์นะคะมาไลฟ์แบบช่วงสวัสดีค่ะพี่อาภากูลสวัสดีค่ะโอ้โหมากันดึกมากเลยนะคะแฟนคลับนอนดึกจังเลยนะคะเมื่อกี้คิมขออนุญาตมาไลฟ์นะคะก็คือเป็นไลฟ์เฉพาะกิจนะคะก็จะมาดึกๆตอนนี้แหละค่ะหลังเลิกงานแล้วก็มาพบกับทุกๆคนนะคะรีบกลับบ้านมาละค่ะแล้วก็มาไลฟ์กับทุกคนนะคะเป็นไลฟ์เฉพาะกิจนะคะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับปัญหา3อย่างนะคะที่มีนะคะพี่จุกเพิ่งมาพี่อาภากุลเพิ่งมานะคะถ้ายังไงขออนุญาตแบบไปดูย้อนหลังนิดนึงนะคะเพราะวันนี้พี่คิมมาไลฟ์สดนะคะสวัสดีทุกๆคนนะคะสวัสดีพี่จุกพี่อาภากุลนะคะเอกด้วยนะคะแอมด้วยนะคะที่ว่ามาให้กำลังใจพี่คิมนะคะให้กำลังใจเจ้นะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเตรียมไปทำงานค่ะ เดี๋ยวตื่นสายนะคะ ขออนุญาตไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ นอนหลับฝันดีค่ะ